สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับครับเป็นฟุตบอลถ้วยครับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยามครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของพรามแบงค็อก ทำการแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเอาละครับน่าจะกลับมาแล้วนะฮะ ผู้ตัดสินปฐมวิทย์เริ่มเกมครับ พลวัตหยอดเข้าในไปได้มงลูกนี้โอ้โหบอลย้อยแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของพรามครับให้มาทางขวากิติศักดิ์แทงต่อมาให้ชยาวุฒิพุทธาเข้ามาในกรอบเขตโทษดึงจะเข้าซ้าย ไปไม่ได้คืนมาโตโชได้ยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับ ระยะนี้ต้องบอกว่า ได้ลุ้นทีเดียวครับ ได้ทั้งเปิดแล้วยิงครับลูกนี้เปิดเข้ามาวีรพงศ์ขวาไม่ถึงแล้วครับบอลมันล้นออกหลังไปเลย ย้อนมาให้กับอเล็กซานเดอร์ทรัคเปิดเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับ โอ้เป็นชวันวิทย์เลยครับ ยิงประตูให้ พรามแบงค็อกครับขึ้นนำอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเลยครับว่าโอ้ต้องระวังให้ดีครับชวันวิทย์แซ่เหลาเนี่ยตัวอันตรายเดียวครับ จังหวะเปิดของวิลเลียมครับติดครับ แล้วอเล็กซานเดอร์ทรัคครับได้เปิดอีกทีนึงเนี่ย ตรงนี้ครับชวนวิทย์โอ้พักอกแล้วไม่มีใครเข้าครับโอ้โหได้ยิงโล่งๆเลยครับ เนี่ยตักมาติดครับ วิลเลียมก็คืนกลับมาที่อเล็กซานเดอร์ทรัคครับเปิดมาลูกนี้เนี่ยโอ้ได้พักอกเอาบอลลงดูครับไม่มีใครเข้าครับได้ยิงด้วยขวาตรงนี้โอ้โห สวยงามทีเดียวครับ ขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูศูนย์ครับ ผมแม่นนะครับให้มาที่ ชวันวิทย์เปิดโค้งๆเข้าไป บอลลึกออกหลังไปครับ ผู้ตัดสินวันวิทย์หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับละออ วางทะแยงออกมาทางขวาครับแม่นนะครับกิติศักดิ์วันทวีเติมขึ้นมาแล้วมีตัวขวารออยู่กิติศักดิ์เลี้ยงตัดเข้าในมาเข้าสายยิงลูกนี้มันบดไปหน่อยครับฟรีคิกครับพลวัฒน์ ยิงลูกนี้โอ้โหบอลทำท่าจะมุดสามเหลี่ยมอยู่เหมือนกันครับ วางมาให้บัสแซมโอ้บอลลงได้สวยแล้วเลี้ยงเข้ามาในกรอบไปโทษ คัดแบ็กเข้ามาได้หม่งลูกนี้โอ้โห โอ้โหไม่เข้าได้ไงครับลูกนี้ครับวรพลทองเลืองครับอเล็กซานเดอร์ทรัคครับเปิดเข้ามาอีกทีนึงหม่งมาลูกนี้ผู้สิน ยังไงครับ เอา มีใบแดงแล้วครับแบบนี้ เอาเป็น อาสารแล้วครับ รับใบแดงไป โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้อาสารไปทำอะไรครับ เอา แล้ว เกียรติศักดิ์โดนอีกคนนึงครับ ปั๊มแย่งกันลูกนี้โอ้โหเป็นบอลของพรามครับ โอ้ยต้องระวังครับ จังหวะสไลด์เมื่อสักครู่ แล้วโตโชมาสกิดตรงนี้ยังได้อยู่ครับลุยขึ้นมา โตโชแย่งได้เอาแล้วบอลมาเข้าทางวิลเลียมเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห บอลชนคานครับ ภากร โอ้ไปชิงมาได้ลูกนี้แล้วเปิดเข้ามาชาวุธยิงโอ้โห ตีเสมอไปเลยครับชาวุธพุทธาครับโอ้โหจากจังหวะ ทำเกมบุกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ แต่มาตรงนี้นี่โอ้ตีเสมอได้เฉยเลยครับ ชาวุธพุทธาครับโอ้โห โอ้บอลเหมือนไม่มีอะไรครับแล้วเป็นธนดลแล้วครับที่ไป แย่งบอลมาได้ครับ โอ้ดูภาพช้านะครับ จังหวะเนี่ยบอลเหมือนไม่มีอะไรครับ ค่อยๆทำเกมขึ้นมา อนุภาพครับ เนี่ยเปิดมาลูกนี้ จังหวะบางบอลของสุมาณะครับเนี่ยไปโดน กระแทกนิดนึงครับ แล้วธนดล แย่งมาได้โอ้โหชยาวุธใส่สกอร์ครับวลิตให้เข้ากลางมาครับอนุภาพอังละออ วางขวางสนามไปตรงนี้บัวเสนเป่านวีดหมดเวลาการแข่งขัน สุมาณะ แบ็คขวา ลองเปิดเข้าในมาโดนเคลียร์แล้วอู้เคลียร์ไม่ขาดโอ้โหได้ยิงที่เสาสองก็ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับวีรพงษ์หลับขาวครับไปได้ก่อนไปโทษ โอ้ก็ล้นไปอีกครับอเล็กซานเดอร์ทรัคเคลียร์บอลทิ้งออกมาครับ เอาเราดูจังหวะนี้โอ้โหชวันวิทย์ได้หลุดขึ้นมาเข้ามาในกรอบเขตโทษโอ้โหยิงก็ยังติดอยู่ที่วีรพงษ์อยู่ครับ โอ้ตอนนี้เติมเกม บุกขึ้นมากันหมดเลยครับแบ็คของ พามแบงคอกครับ โอ้วิลเลียมครับปล่อย วิลเลียม แต่งเข้าขวาเปิดหักเข้าไปโดนโคกทิ้งมาแล้วผู้ตัดสินปานวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ไม่จบแล้วครับจะต้อง ไปวัดกันต่อที่ ลูกจุดโทษครับโอ้โห ตัดสินถึงฎีกาเลยทีเดียวครับ ยิงลูกนี้ครับอุตรดิตถ์ขึ้นนำไปก่อนครับ ศิริศักดิ์ครับ ยิงลูกนี้เข้าไปเหมือนกันครับพลวัตครับ ยิงลูกนี้ก็เข้าเหมือนกันครับพลวัต ทัชชัย คนที่สองของพามแบงค็อกครับโดนกับวีรพงษ์ ทัชชัย โอ้โห ยิงติดเซฟครับลูกนี้ครับโอ้โห ดูครับดูสะใจใหญ่ครับผู้เล่นของอุตรดิตถ์ครับดวลกับ ยุทธ เรียบร้อยครับ วิลเลียมคริสครับดวลกับวีรพงษ์อาบขาว ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟไม่เข้าอีกครับโอ้โห อนุภาพครับ ยิงโอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับโอ้โห ยิงเพื่อเซฟทีมหมดครับชวันวิทย์ ถ้าเข้าพาแบงค็อกจะได้ไปต่อครับ ถ้าไม่เข้าจบเลยยิงลูกนี้เข้าไปครับ ชัยมงคลครับชัยมงคลรอดน้อย โดนกับยุทธสิทธิ์สะกดจิตกันนิดนึงแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปครับ เรียบร้อยครับอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามครับ เอาชนะพามแบงค็อก ไปได้สี่ประตูต่อสองครับจากลูกจุดโทษครับเสมอในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ ยิงลูกจุดโทษชนะไปสี่ประตูต่อสองครับ